สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่เรื่องราวของการพยากรณ์กับดวงรายเดือน และเป็นเดือนพิเศษมากๆค่ะ เป็นเดือนส่งท้ายปีเก่า และเตรียมพร้อมเตรียมใจเตรียมความร่ำรวยให้กับปีพุทธศักราช 2569 ที่จะมาถึงแน่นอนค่ะ คลิปพยากรณ์นี้ดูดวง ดาวยก ดาวย้าย พลังงานผลักให้ร่ำให้รวยนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2568 ประจำแต่ละราศีส่งท้ายปีเก่าข่าวดีปีใหม่อะไรที่มันไม่ดีกองเอาไว้ตรงนี้ อย่าเอาไปด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันนะคะ ในภาพรวมของ ปฏิทินดวงดาวกันก่อนนะคะ ว่ามีดาวอะไรสำคัญย้ายบ้าง มีดาวดวงใหญ่ย้ายค่ะ เขาเรียกว่าดาวพฤหัสบดีย้าย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะร้อยเรียงให้ฟังนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งการพยากรณ์กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ ดีใจด้วยนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายส่งท้ายปี 2568 แล้ว เชื่อว่าทุกคนที่ผ่านมาจนฟังคลิปของนักพยากรณ์วาสนา นั่นหมายถึงคุณมีดวงชะตาที่แกร่งมากๆ คุณผ่านมาถึงขนาดนี้โอบกอดตัวเองแล้วบอกตัวเองว่าเก่งนะคะ จงภูมิใจไม่มีใครภูมิใจเท่ากับตัวเราภูมิใจตัวเราเองหรอกค่ะ และเป็นการภูมิใจที่โคตรสุดโต่งเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเรารู้ดีที่สุดว่าเราสู้กับอะไรบ้าง ทีนี้ เมื่อเดือนนี้เป็นเดือนที่เรียกว่าทิ้งทวนและเราก็จงมีความสุข จงให้ความสุขกับตัวเองมากๆ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ พุทธศักราช 2568 มีดาวหลายดวงนะคะที่จะย้ายราศี แต่ขอยกมาทั้งหมดก่อนนะคะ ส่วนเรื่องของว่าดวงชะตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยแยกเป็นราศีกันไปนะคะอ่ะเริ่มกันที่ 6 ธันวาคมเลยนะคะ ดาวอังคารค่ะ ย้ายเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 6 ธันวาคม ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะ ในวันที่ 7 ธันวาคม ดาวอาทิตย์นะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 16 ธันวาคม ดาวศุกร์ค่ะ ย้ายเข้าสู่ราศีธนูเช่นเดียวกันนะคะ แต่ในวันที่ 22 ธันวาคม และดาวใหญ่ค่ะ และดาวสุดท้ายของเราดาวใหญ่นะคะ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งครูด้วย เป็นดาวแห่งความโชคดี เข้าสู่ราศีมิถุนนะคะ ในวันที่ 23 ธันวาคม จะสังเกตนะว่าแหมช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ดวงดาวต่างๆก็ ยกย้ายกันฉ่ำเชียเห็นไหมเขายังสนุกสนานกันขนาดนี้ เพราะฉะนั้นคุณขาชีวิตก็เราก็ต้องเติมสีสันให้กับตัวเราเพื่อส่งท้ายปีเก่าอย่างถาโถมแล้วก็เข้าสู่ปีใหม่อย่างคว้าชัยนะคะ คลิปพยากรณ์นี้เป็นเพียงภาพรวมฟังไว้พอเป็นแนวทาง สวัสดีค่ะ เรามาเข้าสู่เรื่องราวของดวงรายเดือนในช่วงเดือนธันวาคมนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คนที่ชอบดูแบบลัคนาหรือผู้ใดที่ชอบแบบดูราศีคลิปนี้ฟังด้วยกันได้ค่ะ เป็นเรื่องราวพลังงานรวมๆทำให้คุณได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น และสิ่งดีๆที่กำลังจะได้พบเจอนะคะ พลังงานบวกที่คุณจะต้องสร้างให้กับตัวเองก่อนนะคะ เป็นขุมพลังที่ดีเข้าสู่ปีพุทธศักราช 2569 ในปีหน้าที่จะถึงนี้เร็ววันแล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตโอบกอดชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ทุกท่านเลยที่บางคนนะคะ ได้มี เหมือนความรู้สึกของความไม่ชัดเจน ทำอะไรมักจะเป็นตัวสำรองเสมอ ครอบครัวรักเราเป็นตัวสำรองเสมอ นะคะ หรือภาระอะไรจะตกอยู่ที่เราทั้งที่เราไม่ใช่ลูกรัก หรือแม้กระทั่งทำงานในที่ทำงาน เจ้านายมองไม่เห็นศักยภาพของเราทั้งที่เราเป็นคนทำงานชิ้นนั้น อะไรก็ตามที่มันไม่ชัดเจน อะไรก็ตามที่เป็นความรักที่คลุมเครือ ความรักที่ไม่มีสถานะ คุณผ่านช่วงเวลานั้นมาได้แล้วค่ะ บางดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ตั้งแต่ต้นปีก่อนจะมาถึงเดือนสุดท้ายของปี บางคนมักจะมีคำพูดเสมอติดอยู่ในใจว่ามันไม่มีอะไรชัดเจนในตัวฉันเลย ฉันไม่เคยที่จะเป็นคนสำคัญในใจของใครเลย ทำบุญกับคนไม่ขึ้นเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่เราไม่สบายใจ มันกำลังจะหมดไป มันกำลังจะคลี่คลาย มันกำลังจะลดทอนพลังงานตัวนั้นให้กลับมาสู่พลังงานดีๆแล้วค่ะ จากนี้ไปคุณจะเจอแต่ภาพรวมที่ดีขึ้น และปีที่ลงท้ายด้วยเลข 9 2569 คือปีหน้าจะเป็นจังหวะก้าวหน้าของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ดังนั้นจงรักตัวเองและจงภูมิใจและไม่ต้องแคร์ใครที่ไม่เคยให้ค่าเรา แต่ถ้าเป็นครอบครัวเราจะต้องปรับเข้าหาซึ่งกันและกันนะคะ เพราะสุดท้ายปลายทางบางทีครอบครัวอาจจะเป็นที่มั่นสุดท้ายของเราก็ได้ ดังนั้นมีโอกาสปรับความเข้าใจก็ปรับ แต่เรื่องของความรักถ้าปรับไม่ได้คุณอาจจะจบภายในเดือนนี้ก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามเรามาเริ่มที่ภาพรวมดวงการงานกันก่อนนะคะ ในภาพรวมดวงการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงของเดือน 12 ส่งท้ายปีเก่านี้ คุณจะมีพลังงานหรือมีคำชื่นชมความโดดเด่นในสายงาน โดยเฉพาะสายงานการค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นพวกนายหน้าใดๆก็ตาม ธุรกิจส่วนตัวของคุณก็ตาม หรือแม้กระทั่งงานเซลล์ งานหายอด งานประมูล งานที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการได้ OT การได้สวัสดิการเพิ่มเติม การทำมากขึ้นได้เงินมากขึ้น และส่งผลต่อโบนัสของคุณด้วยนะคะ หรือคุณมีแผนอยากจะทำงานเสริมที่สามารถจะทำได้ในเวลาว่าง สามารถทำได้ที่บ้านนะคะ หรือที่ที่พักของคุณน่ะ ก็จะสร้างรายได้ได้อีกช่องทางหนึ่งที่เริ่มส่งสัญญาณดีๆ อาจจะเริ่มด้วยหลักบาทหลักสิบหลักร้อย บางคนอาจจะเริ่มด้วยหลักร้อยหลักพัน แต่มันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นจากนี้เป็นต้นไป แต่มันจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคม แหมเกือบจะหมดปีเขาเรียกว่าเตรียมปังส่งท้ายปีหลังวันที่ 18 นะคะ และคุณก็อาจจะไปไฉไลยาวๆในปี 2569 ก็เป็นได้ค่ะ ดังนั้นลู่ทางอะไรก็ตามที่มันเคยเงียบสงบค้าขายไม่ดี สู้อีกสักนิดนึงนะคะ หลังวันที่ 18 ธันวาอาจจะเริ่มดีขึ้นนะคะ ทีนี้ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าคุณจะสร้างรายได้ คนที่มีอาชีพหลักอยู่แล้ว ไม่เคยมีอาชีพเสริมจะมีไอเดียต่างๆเกิดขึ้น ช่วงประมาณปลายปี และอาจจะไปเริ่มต้นปีหน้านะคะ ต้องบอกว่าภาพรวมงานในช่วงนี้นะคะ จากนี้เป็นต้นไปมันจะเริ่มปังขึ้นนะคะ ดีขึ้นค่ะ คุณจะหยิบจับอะไรก็ถือซะว่าเป็นจังหวะดี เป็นจังหวะเป็นเงินเป็นทองนะคะ เป็นนาทีทองของคุณเลยทีเดียว รวมถึงนะคะในด้านของสายการงาน บางคนอาจจะได้มีโปรเจกต์อยากริเริ่มอยากทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น บางคนอาจจะมองหาลู่ทางในการไปสอบแข่งในสาขาวิชาชีพอื่นๆ ที่เปลี่ยนจากเดิมไปเลยก็ได้ หรือบางคนอาจจะเริ่มมีความคิดมองหาสมัครงานไว้ล่วงหน้าเพื่อเปลี่ยนในปี 2569 แอบเก็บไว้เป็นความลับในใจด้วย อ้าว เลิศอยู่นะ ถือว่าคุณกำลังที่จะเหมือนกับว่าเดือนนี้ไม่เป็นไร กอดตัวเองแพ้อะไรก็ช่างมัน ใครไม่เข้าใจโอเควางลงนะคะ ไม่สามารถบังคับใจใครได้ ใครจะเข้าใจผิดคุณจะกลายเป็นเดิน อ้าวแล้วแต่มึงเถอะ แล้วแต่เธอเถอะ แล้วแต่คุณเถอะ จะคิดอะไรคิดไป คุณเดือนนี้คุณจะเป็นเดือนปล่อยวางที่เหมือนชาร์จแบตอะค่ะ แล้วพอปีหน้าคุณจะลุยตั้งแต่ต้นปี ไม่รอให้ข้ามเดือนเลย เริ่มตั้งแต่วันที่1มกราใครหยุดคุณจะเริ่มมีไอเดียแล้ว เพราะคุณจะเริ่มเกิดขึ้น ตั้งจริงๆแล้วไอเดียใหม่ๆ การเปลี่ยนชีวิตของคุณ แนวโน้มอนาคตคุณรู้ตัวเองตั้งแต่เดือนกันยามาแล้วล่ะค่ะ แล้วมันก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงเดือน 12 ซึ่งคุณกำลังจะเก็บพลังงานนะ เพื่อที่จะไปลุยในปีหน้านะคะ คุณมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่อยากทำมากมาย รวมถึงอาชีพเสริมที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคต คุณจะสามารถลงมือลุยได้เลยในช่วงนี้บอกแล้ว มันอยู่ในหัวแล้วนะคะ ค้าขายช่วงนี้นะคะ จะมีกำไรไปในทิศทางที่ดีนะคะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะกอบโกยได้นะคะ แต่มันก็อาจจะดู เลยวันที่ 18 หน่อยนะคะ ดีลที่หวังไว้นะคะก็จะมีเกณฑ์ปิดได้ตั้งแต่ต้นเดือนมี plan นะคะใดๆก็ตามที่จะไปติดต่อประสานงานเสนองานตอนต้นเดือนนะคะกับใครส่วนใหญ่ณตอนนี้จะสำเร็จลุล่วงแบบผ่านฉลุยหรือ ได้คำตอบที่ผ่านฉลุยในนาทีสุดท้ายค่ะไม่มีอะไรที่คุณจะต้องไปกังวลไม่ต้องกังวลนะคะปล่อยใจไหลกับเดือนนี้ไปได้เลยนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนคุณเอาไว้คือคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้รับทราบข่าวที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีจากบุคคลนะที่เกี่ยวพันกับคุณในดวงการงานคืออาจจะมีข่าวร้ายจากเพื่อนหรือคนสนิทในที่ทำงานเขาเรียกว่าเปลี่ยนงานกระทันหันออกกระทันหันมันอยู่ในใจคุณอยู่แล้วแต่คุณไม่รู้ว่าเพื่อนจะออกกระทันหันหรือลูกน้องลูกจ้างจะออกกระทันหันมันก็ทำให้คุณรู้สึก มันไม่ใช่เศร้านะแต่มันก็รู้สึกว่าฉันกำลังจะต้องได้ทำงานเพิ่มขึ้นซึ่งจริงๆแล้วบางทีคุณก็มีความคิดนั้นแต่เพื่อนคุณชิงคิดแอบคิดและลงมือไปซะก่อนค่ะมันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้แบบคาดไม่ถึงนะคะทีนี้ถ้าถามว่าในเรื่องราวของดวงงานถือว่าดีค่ะเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ดีอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้มักจะผูกสัมพันธ์กับเรื่องงานเฉลิมฉลองนะคะงานกินเลี้ยงงานปาร์ตี้มันก็เลยหายขุ่นมัวไปได้บ้างหายกังวลใจหายน้อยใจเกี่ยวกับคนที่ไม่ให้ค่าเราไปบ้างแต่จริงๆแล้วคุณเริ่มปล่อยวางแล้วค่ะไม่ให้ค่าก็ไม่ต้องให้นะคุณก็จะไม่แคร์แล้วนะ พอจังหวะที่คุณนิ่งๆเฉยๆนะคะมันกลับกลายเป็นแรงดึงดูดทำให้คนอยากเข้าหาคุณพอรู้สึกว่า คุณก็ดีเนาะใครว่าอะไรก็เฉยนิ่งนะโต้เถียงในบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นแต่ก็ไม่ได้แบบ แบบนอกประเด็นคือเขาจะมองเห็นถึงความชัดเจนของคุณมากขึ้นคุณจะได้คัดกรองแล้วก็จะเจอเฉพาะคนที่มีความคิดความใจตรงใจหรือใจถึงใจกับคุณมากกว่าจะเหลือเฉพาะคนที่คุณรู้สึกควรให้ค่ากลายเป็นนาทีสุดท้ายของเดือนนี้คุณก็จะได้พบมิตรภาพที่จริงใจค่ะถามว่าถ้าคุณอยากเปลี่ยนงานตอนนี้เปลี่ยนได้เป็นการยื่นใบสมัครเอาไว้ก่อนโดยที่คุณไม่ได้ออกจากงานกระทันหันแต่ถ้าคุณอยากจะออกจากงานกระทันหันนั่นหมายถึงคุณบางคนได้เตรียมในเรื่องของเงินเก็บเอาไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อจะไปต่อยอดในธุรกิจส่วนตัวของคุณนั่นหมายถึงคุณมีเงินเก็บจนทำให้คุณรู้สึกยิ้มล่าได้นะ ฉันออกกระทันหันฉันรู้ว่าฉันจะทำอะไรอันนี้สำหรับบางคนที่เตรียมการเงินการทองไว้ตั้งแต่ช่วงประมาณเมษาเป็นต้นมาเท่านั้นนะคะแต่ถ้าคุณไม่ได้เตรียมการอยู่ต่อไปก่อนกอดงานไว้ให้มั่นงานหายากค่ะ ทีนี้ถามว่าสำหรับคนที่ตกงานอยู่แล้วโดยที่ยังไม่มีงานเลยตกงานจังเลยรุ่งอรุณนะคะการเริ่มต้นชีวิตกำลังเกิดขึ้นจากนี้ไปจะเป็นพลังงานดีๆคุณมีเกณฑ์จะถูกเรียกสัมภาษณ์เรียกพูดคุยมีความสนใจในคุณสมบัติของคุณมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะคะการเริ่มต้นมักจะมาด้วยความท้าทายที่อาจจะมีบททดสอบในเรื่องของการ คุณจะทำตำแหน่งอะไรก็ตามเขาจะทดสอบคุณก่อนที่เขาจะเอาคุณเข้าไปในที่ทำงานและค่อยดูประเมินอีกว่าจะทำงานได้ดีแค่ไหนแล้วต่อสัญญาหรือว่าเป็นพนักงานประจำคุณจะโดนทดสอบตั้งแต่เริ่มต้นทั้งที่ยังไม่ได้เป็นพนักงานเลยค่ะแต่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จากนี้เป็นต้นไปดวงของคุณจะมีเกณฑ์ถูกเรียกสัมภาษณ์ไปแล้วรอข่าวสารและเดือนนี้บางคนจะได้งานด้วยโอ้ยคนเขาปลายปีไม่มีใครได้งานแต่คุณได้งานนะคะเลิศอยู่นะสิงห์นะสิงห์ขนองนานะ ไปต่อค่ะถ้าคุณอยากลงทุนอะไรใหม่ๆในช่วงของเดือนธันวานี้ลงทุนได้ค่ะแต่พลังงานการลงทุนของคุณอาจจะเริ่มต้นวันที่1ธันวาไปเลยก็ได้นะคะ การเริ่มต้นที่ดีการได้ตัดริบบิ้นในเรื่องของอาชีพเสริมใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆเปิดหน้าร้านใหม่ๆหรือการลงเรียนหรือเพิ่มเติมคอร์สในเรื่องขององค์ความรู้ความสามารถถือว่าใช้ได้ค่ะอยากทำทำเลยเริ่ม1ธันวาค่ะบางทีคุณอาจจะมองไม่เห็นในเรื่องของกำไรหรือว่าจุดเปลี่ยนแต่มันจะดีขึ้นและมันส่งผลที่ยอดเยี่ยมในอนาคตนะคะและมันจะโดดเด่นและไป support คุณในหลายๆด้านคือในปี 2569 หลังเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ ทีนี้เรามาดูในภาพรวมการเงินกันบ้างนะคะหมายเป็นเรื่องสำคัญต้องทำใจค่ะพูดตรงๆเลยนะการเงินของคุณมันไม่แตกต่างกับลัคนาราศีอื่นหรอกเพราะมันเป็นเดือนส่งท้ายปีเก่าและเป็นเดือนที่ทุกคนพร้อมที่จะจับจ่ายใช้สอยให้กับเรื่องของความสุขความสมหวังของขวัญการเดินทางการท่องเที่ยวมันเป็นการที่เราเหนื่อยมาตลอดทั้งปีอ่ะเดือนนี้มันจึงเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยรายจ่ายเหมือนกันทุกลัคนาราศีคุณก็ไม่เว้นนะคะแต่ถ้าเจาะไปที่ดวงของคุณแบบตรงๆประเด็นต้องยอมรับว่าการเงินในช่วงนี้อาจจะมีมาให้จ่ายอย่างสบายๆเนาะเพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วคุณต้องจ่ายอะไรนะคะ กินหรูอยู่ดีตอบโจทย์ชีวิตซื้อของให้กับตัวเองนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับฐานะแต่ละคนแต่ทุกคนจะมีการให้ของขวัญตัวเองจะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่มีค่าราคาแพงสูงล้ำแค่ไหนอยู่ที่ดวงชะตาแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่คุณจะให้ของขวัญตัวเองนะคะบางคนเลือกกินดีบางคนเลือกที่พักดีบางคนเลือกครบทุกอย่างเลยชีวิตติดแกรมเลยแหละตอนนี้นะคะเอานะทั้งปีไม่เคยกินสตาร์บัคฉันเข้าไปสักแก้วหนึ่ง จัดไปนะคะอยากกินอะไรไปจัดสรรนะต้องได้กินอยากไปไหนฉันจะไปเพื่อที่จะ เอาให้มันสุดในช่วงของปีนี้กับเรื่องราวที่มักจะเป็นตัวสำรองเสมอเอาอะให้รางวัลชีวิตนะเพราะเราเห็นคุณค่าของเรานะฮะแต่อย่างไรก็ตามอาจจะต้องระมัดระวังและความเพลิดเพลินไปกับการใช้เงินเพื่อความสุขของตัวเองหน่อยนะคะในช่วงเวลานี้จนทำให้การเงินของคุณผันผวนได้ในช่วงของเดือนนี้นะคะและอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันคือเช่น รอคอยเรื่องการเงิน เอ้ยมันยังไม่มาหรอกนะในช่วงนี้อาจจะต้องเลื่อนจ่ายค้างจ่ายลูกหนี้บอกสัญญาจะเอาเงินมาคืนก็เลื่อนไปก่อนนะคะเพราะฉะนั้นวางแผนการเงินสำรองการเงินยามฉุกเฉินเอาไว้ด้วยนะคะจริงๆแล้วดวงชะตาของชาวลัคนา ราศีสิงห์เนี่ยดีอย่างตรงที่ว่าเป็นคนหาเงินเก่งหรือมีช่องทางที่จะลุยไปได้นะคะเหมือนเขาเรียกว่า เหมือนสิงล่าเนื้อน่ะช่องทางไหนที่จะทำให้เราได้ กำไรได้ธุรกิจได้การเงินสิงห์ไม่ยอมแพ้ใครหรอกค่ะดังนั้นคุณมีแววว่าจะหมดไปกับการเข้าคอร์สนะคอร์สแบบนี้อาจจะเป็นคอร์สเพิ่มเติมความรู้ก็ได้หรือเป็นคอร์สที่เกี่ยวกับการให้รางวัลชีวิตคือสถานเสริมสวยความงามบางคนก็ตัดสินใจซื้อเครื่องสำอางอย่างดีบางคนก็ซื้อรถอย่างดีซื้อทองอะไรก็แล้วแต่แต่มันจะเกิดขึ้นแล้วทุกอย่างมันจะถูกปนเปื้อด้วยตัวของคุณเองปนเปื้อตัวเองคุณจะยึดเอาตัวเองเป็นหลักก่อนเสมอนะคะทีนี้เมื่อการงานกับการเงินมันลิงก์กันแบบนี้แล้วอาชีพอะไรล่ะที่จะส่งผลให้การเงินของคุณมันโดดเด่นสมองเศรษฐีคุณทำงานกริ้ง นั่นหมายถึงอะไรก็ตามที่เป็นธุรกิจเสริมจะสร้างรายได้ในเวลานี้ เงินที่คุณเคยเอาไปลงทุนในเรื่องของการซื้อหุ้นซื้อพันธบัตรหรือการซื้ออะไรที่มันมีเกณฑ์ปันผลมันจะเริ่มได้ในตอนนี้ อย่างชัดเจนมากขึ้นนะคุณใช้เงินในการที่จะทำงานโดยใช้เงินทำงานไปนะสายยูทูบเบอร์คุณจะได้เงินพิเศษสาย TikToker คุณจะได้เงินพิเศษคุณจะได้เงินพิเศษจากการเป็นนายหน้าจะเป็นอะไรซึ่งเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เป็นกอบเป็นกำเพราะฉะนั้นอาชีพที่เกี่ยวพันกับการทำงานนอกเวลาเป็นสายอาชีพเสริมไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของกินแต่เป็นเรื่องของออนไลน์หรืออะไรก็ตามตอนนี้ถือว่าเป็นอาชีพที่โดดเด่นนอกเวลาของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่จะบูมที่สุด ดังที่สุดในเดือนนี้และอีกงานหนึ่งนะคะคืองานที่เกี่ยวพันกับเรื่องของ งานที่เกี่ยวพันกับเรื่องของงานอีเวนต์การจัดงานการเป็น MC การเป็นนักร้องความสามารถพิเศษของคุณการจัดงานแบบครบวงจรแบบเป็นมินิมอลนะเช่นแบบว่าเอามาเลย 25,000 เดี๋ยวจัด งาน ธีมขึ้นบ้านใหม่นะมีบุฟเฟ่มีอะไรอยู่ใน 25,000 นะคะคือคนที่จัดงานตอบโจทย์กับยอดจำนวนเงินที่ลูกค้าต้องการแล้วก็หาบุคลากรมา present ตรงนี้นะคะดังนั้นคนที่มีอาชีพเสริมจะเป็นอะไรก็ตามนะคะมักจะโดดเด่นในช่วงเวลานี้นะคะอีกกลุ่มงานนึงนะคะที่โดดเด่นมากๆคือกลุ่มงานที่ทำอะไรก็ตามตอบโจทย์เรื่องของครอบครัวแน่นอนค่ะ แพ็กเกจอาหารการกินแบบ10 คน 5 คนแพ็กเกจอาหารตอบโจทย์นะคะชุดเซ็ตชุดบล็อกนะคะเมนูแปลกใหม่จัดเซตเมนูเพราะฉะนั้นอาหารก็ตามแพ็กเกจที่พักรวมส่องสัตว์แพ็กเกจที่พักรวมอาหารเช้าอะไรคืออะไรก็ที่ตามที่เป็นแพ็กเกจจะถูกจัดขึ้น เครื่องสำอางแพ็กเกจครีมแพ็กเกจเพราะฉะนั้นคนที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับการคิดโฆษณางานสายจินตนาการงานสายประชาสัมพันธ์งานแสดงต่างๆงานแสดงอาชีพเสริมร้องเพลงรำไทยหรืออะไรก็ตามที่เป็นอาชีพเสริมที่เป็นความสามารถที่ติดตัวคุณมาหรือความชอบในการฝึกฝนก็ตามจะถูกสร้างรายได้ในเวลานี้เพราะฉะนั้นดวงงานอย่างอื่นนะคะอาจจะเป็นงานข้าราชการงานต่างประเทศงานอะไรมันเหมือนเบาลงมันสู้อาชีพเสริมไม่ได้อะก็ลองดูว่าคุณมีอะไรหรือเปล่าไม่งั้นคุณก็อยู่แบบปกติปกติไปนะคะใช้บริการคนอื่นไปนะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้นิดนึงนะคะว่า จะมีโชคลาภไหมคุณมีโชคลาภจากเลขที่บ้านค่ะเลขที่บ้านที่อยู่กันแบบครอบครัวอยู่กันแบบครบพ่อแม่ลูกหรือเป็นเลขที่บ้านของบรรพบุรุษนะคะอาจจะเป็นเลขที่บ้านเครือญาติที่คุณไปพักแล้วมีงานเลื่อนเริงงานสังสรรค์ในช่วงเวลานี้ก็เป็นได้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะการกู้เงินมีเกณฑ์สำเร็จไหม ไม่สำเร็จในเดือนนี้แต่เรื่องของคุณจะ ถูกตรวจทานและคุณอาจจะไปโชคดีได้รับข่าวดีในปีหน้านะคะลูกหนี้จะเอาหนี้มาคืนไหมอย่างที่แจ้งถ้าคุณรอลูกหนี้อยู่ปลายปีแล้วนะต้องให้แล้วนะเอาเป็นว่าลูกหนี้คืนไหมเขาก็เพียรพยายามอยู่แต่น่าจะมีการเลื่อนนะคะหรือจ่ายน้อยกว่าปกติขอต่อรองคุณมากนิดนึงนะคะทีนี้เรามาเข้าสู่ความรักกันบ้างเอาคนโสดก่อนนะจ๊ะเนื่องจากคุณนะคะเป็นคนที่มีความสามารถถือว่าเป็นคนเก่งแหละหาเลี้ยงชีพด้วยตัวเองแกร่งพอสมควรอาจจะเจออะไรที่เป็นสังคมมาหล่อหลอมทำให้คุณต้องแกร่งแล้วก็ปกป้องตัวเองก็ได้เนาะจึงทำให้คนที่จะเข้ามาใกล้หรือจะเข้ามาจีบคุณอ่ะอาจจะรู้สึกว่าตัวเองยังดีไม่พออุ๊ยหรือคุณอาจจะไม่ได้อยากมีความรักหรือเปล่าอุ๊ยเก่งเกินไปไม่กล้าจีบเฮ้ยดูเขาหน้าดุๆเขาอาจจะมีแฟนเก็บซ่อนเอาไว้เป็นคนเงียบๆอารมณ์ประมาณนี้เพราะฉะนั้นอาจจะมีคนคุยแต่ไม่ผ่านด่านหัวใจคุณอาจจะมีคนสนใจคุณแต่ไม่กล้าเข้ามาจีบคุณมันจะมีลักษณะแบบนี้ค่อนข้างเยอะค่ะเพราะฉะนั้นคนโสดอยู่กับชีวิตที่มีความสุขไปไหนมาไหนคิดไวทำไวลุยเดียวนะคะเที่ยวคนเดียวจึงเป็นลักษณะความสุขของพวกคุณค่ะต่อมาคนที่มีคู่นะคะจะรักใคร่นะคะกันดีในช่วงเวลานี้นะคะมีความสมดุลชีวิตในสถานภาพของคู่รักและครอบครัวที่ดีหวานชื่นกันดีค่ะหากเป็น หากคนที่ฟังคลิปนี้เป็นภรรยาเป็นสตรีนะคะ ก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณทำอะไรก็ดูมีออร่ามีความโดดเด่น แฟนก็จะหึงหวงคุณมากเป็นพิเศษนะคะ ส่วนใครก็ตามที่เป็นบุรุษที่ฟังคลิปนี้อยู่เหมือนกันค่ะ มันจะมีออร่า มันจะมีความสุข มันจะมีความอิ่มเอิบในใจ และก็กลับมารักตัวเองอย่างมีความสุขที่สุด ดังนั้นความรักของครอบครัวอยู่ในจุดที่สมดุล มีปัญหาการปรับสมดุล ปรับความรู้สึกได้ หันหน้าเข้าหาการพูดกันอย่างตรงไปตรงมา จนทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ในความรักของคู่รักและครอบครัว กลับมาสู่สถานภาพที่ดี กลับมาสู่สถานะที่มั่นคงต่อไปใครมีเรื่องระหองระแหงหึงหวงมือที่3มันน่าจะเบาบางและหลุดหายไปในไม่ช้านี้ ดีใจด้วยนะคะ นี่คือภาพรวมนะคะของพวกคุณ ทีนี้ถ้าเรามาในด้านของการทำบุญหนุนดวงชะตานะคะ คุณทำบุญได้หมดเลย เอาที่คุณมีความสุขจริงๆแล้ว การทำบุญก็คือการนั่งสมาธิ ให้คุณนั่งสมาธิสงบจิตสงบใจ แล้วก็เรียบเรียงความรู้สึก รักตัวเอง นั่งสมาธิสักให้ได้เนาะ วันละสักนิดสักหน่อยนะคะ แค่นี้ก็ดีแล้ว ส่วนคุณอยากทำบุญอะไรแล้วแต่เลยค่ะ การนั่งสมาธิก็เป็นเสริมดวงได้เหมือนกันนะคะ ทำให้คุณมีสมาธิและรู้ว่าชีวิตของคุณจะเดินหน้าอย่างไรด้วยอารมณ์และความรู้สึกที่สงบเงียบนะคะ ก็เป็นความสุขที่คุณจะได้รับค่ะ ทีนี้เรามาดูด้านสุขภาพกันบ้างนะคะ สุขภาพของคุณนะคะ อาจจะต้อง ถ้าถามว่าจะมีเรื่องการเจ็บไข้ป่วยในเรื่องใหญ่ๆเกิดขึ้นใหม่ๆไหมอาจจะไม่มีนะคะ เพราะคุณใส่ใจตัวเองดีนะ ซื้อยามากินนะ พยายามที่จะป้องกันเพื่อมันไม่ให้ลุกลาม แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องระวังคือการทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับบ้าน เช่น การเก็บบ้าน การตัดต้นไม้ คุณมักจะถูกแมลงสัตว์กัดต่อย หรือการที่คุณทำอะไรแล้วมักจะเกิดอุบัติเหตุจากการถูกสัตว์ขบกัดหมาแมวนะฮะ มดอะไรเงี้ย มันจะกลายเป็นว่าหายยาก หายช้า ลุกลาม ดังนั้นต้องระมัดระวังและเซฟตัวเองในการที่คุณจะทำอะไรที่เข้ารกเข้าพงนะคะ เอาเป็นว่าระมัดระวังอุบัติเหตุที่เกิดจากสัตว์ละกันนะ สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่สัตว์มีปีกนะคะ ขบกัดมดกัดปกติไม่บวมคราวนี้บวมได้ ก็เป็นกำลังใจระวังยุงด้วยนะคะ ทีนี้อยากจะขอพูดความในใจนิดนึงนะคะ ขอบคุณชาวลัคนาราศีสิงห์มากๆ อยากจะบอกคุณว่าและอาจจะเป็นคนแรกๆด้วย ที่จะพูดกับคุณว่าสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ มีความสุขมากๆ นักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot อยากจะบอกว่ารักพวกคุณนะคะ พวกคุณเป็นหนึ่งกำลังใจที่เป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ทำให้ช่องเล็กๆนี้ค่อยๆมีเพื่อนเพิ่มมากขึ้นขอบคุณมากๆที่คอยแชร์คลิปนี้เป็นพลังงานค่าครูและบอกกล่าวเพื่อนเป็นสาธารณะ ขอบคุณมากๆที่บางคนมีน้ำใจในการกดปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ใต้กรอบนี้ เพื่อสนับสนุนช่องให้ก่อให้เกิดพลังงานหน้าไพ่ใหม่ๆ การเรียนรู้ใหม่ๆ ก็ขอบคุณมากๆ รักมากนะคะ รักพวกคุณมากๆ ชาวลัคนาราศีสิงห์และชาวราศีสิงห์ทุกท่าน ขอให้คุณเป็นสิงห์ ก็ มีความสุขมากๆ คุณผ่านจุดที่เรียกว่าคนไม่รักคุณมาแล้ว และตอนนี้คุณกลายเป็นคนที่รักตัวเอง และคุณจะเจอมิตรภาพที่ดีโอบล้อมสิ่งดีๆเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2569 อย่างแน่นอน แล้วคอยฟังคลิปนี้เป็นพลังงาน คอยติดตามช่องนี้เอาไว้ เราจะมีเรื่องดีๆมาโอบกอดชาวลัคนาราศีสิงห์อยู่เสมอ สวัสดีปีใหม่นะคะ